สวัสดีค่ะทุกคน คืนนี้ลองคิดตามฉันนะคะ ถ้ามีกล้องถ่ายรูปที่กดชัตเตอร์แล้ว รับใครสักคนไว้แทนใครอีกคน คุณจะยอมถ่ายไหม ถ้าคนในรูปคือคนที่ตายไปนานแล้ว แต่ยืนอยู่ตรงหน้าเราแบบเต็มตา ฉันชื่อนภา ทำพอดแคสต์เรื่องเมืองเก่า วันนี้ฉันกับเจน เพื่อนช่างเสียง ได้กุญแจเข้าร้านถ่ายรูปที่ปิดร้างริมตลาดน้ำ ชื่อบานเย็นสตูดิโอ ป้ายไม้ซีดๆยังเขียนอยู่จางๆว่า รับถ่ายภาพครอบครัว เฉพาะหลังพระอาทิตย์ตก ประตูบานเฟี้ยมเปิดเองช้าๆ กลิ่นฟิล์มเก่าและน้ำยาเช็ดล้างฟิล์มโชยแรงจนแสบจมูก ข้างในมีฉากผ้าลายทุ่งนา กล้องไม้ทิวดอร์ตั้งเด่นบนขาตั้ง พร้อมผ้าดำคลุมท้ายกล้อง เหนือโต๊ะมีสมุดคิวเขียนด้วยหมึกจีนว่า คิวคืนนี้ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์สามหนึ่ง แล้วก็มีชื่อที่ถูกขีดทับจนขาด ฉันตั้งไมค์อัด ambience เจนยกผ้าดำดูเล่นๆ แสงไฟนีออนบนเพดานกระพริบ แล้วกระดิ่งหน้าร้านก็ดัง กริ๊ง กริ๊ง ทั้งที่ลมไม่พัด ประตูเลื่อนเปิดออกเอง ร่างลูกค้าก้าวเข้ามาทีละคน ไม่ใช่เงา ไม่โปร่งใส แต่เป็นเป็นตายตายชัดเต็มตา ผู้ชายสวมเสื้อช็อปมีคราบดินแห้งตามข้อศอก หญิงสาวในชุดไทยผ้าลูกไม้เหลืองกรอบ ผมยาวปักปิ่นดอกจำปี ชายหนุ่มชุดนักเรียนเก่า ปลายรองเท้าขาด พวกเขาเดินหนักๆจนพื้นไม้หยวบ แล้วหยุดหน้าฉากผ้าทุ่งนา ราวกับคุ้นเคย หลังกระจกเคาน์เตอร์มีรูปแขวนเรียงแน่น บางรูปติดริบบิ้นดำ ข้างกรอบระบุเวลาแปลกๆ เช่น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ ใต้หลายรูปเขียนคำสั้นๆว่า ถึงบ้านแล้ว ฉันยังลังเลว่าจะเริ่มสัมภาษณ์อย่างไร อยู่ๆ ไฟในสตูดิโอก็สว่างวาบเพิ่มอีกจุด เผยให้เห็น เจ้าของร้านยืนอยู่ข้างกล้อง หญิงวัยกลางคนผิวคล้ำในชุดช่างภาพยุคเก่า ผ้ากันเปื้อนเปื้อนคราบน้ำยา ดวงตาดำสนิทเหมือนบ่อน้ำลึก เธอยิ้มบางๆให้เรา มาทันพอดีค่ะ คืนนี้คิวเยอะ ช่วยกดชัตเตอร์แทนสักหน่อยนะคะ มือฉันแข็ง เสียงของเธอนิ่ม แต่น้ำหนักเหมือนสั่ง เจนส่ายหน้า พี่เล่นอะไร ทว่าหญิงช่างภาพชี้ไปที่สมุดคิว หมึกบนหน้ากระดาษค่อยๆผุดขึ้นเองเป็นตัวอักษร ผู้ช่วยคืนนี้นภา ฉันชาวาบตั้งแต่ท้ายทอลงส้นเท้า คิวแรก หญิงชุดลูกไม้ก้าวมายืนกลางฉาก ยิ้มเศร้า เธอไม่พร่า ไม่เลือน ฉันได้กลิ่นดอกจำปีจริงๆ จากผมเธอ หญิงช่างภาพกระซิบ เปิดรูรับแสงกว้างๆ จับเวลา สิบสาม วินาที อย่าปล่อยมือ ฉันวางนิ้วบนสายลั่นชัตเตอร์ หัวใจเต้นรัว คลิก เสี้ยววินาทีนั้น อากาศรอบตัวเหมือนถูกดูดลงไปในเลนส์ ผ้าคลุมกล้องโก่งตึงเอง ราวกับมีลมหายใจจากอีกฟาก ดวงตาหญิงลูกไม้แดงขึ้นวาบ ก่อนจะค่อยๆผ่อนลง เมื่อฉันปิดชัตเตอร์ เธอก้มศีรษะเหมือนขอบคุณ แล้วถอยไปยืนข้างกรอบรูปที่ติดริบบิ้นดำรูปหนึ่ง คิวถัดไป ชายเสื้อช็อป ยืนนิ่งจนฉันได้ยินเสียงเนื้อเสื้อเสียดกันจริงๆ ฉันกดชัตเตอร์อีกครั้ง คลิก ลมหายใจเย็นบาดแก้ม เหมือนมีบางสิ่งแลกกับการถ่าย คราวนี้ฉันมือชาไปถึงข้อศอก พอปิดชัตเตอร์ ชายคนนั้นทำมือไหว้ แล้วหายลับเข้าเงามุมหลังฟิล์ม ทุกคนรอภาพสุดท้าย หญิงช่างภาพพูดแผ่ว พวกเขาจะกลับบ้านได้เมื่อรูปขึ้น เธอผายมือไปยังห้องมืดด้านหลัง ฉันกับเจนเดินตามไป ถาดน้ำยาเรียงเป็นแถว แผ่นภาพกระจกค่อยๆโผล่รูปหญิงลูกไม้ ยืนยิ้มชัดราวกับคนเป็น ใต้ภาพมีตัวอักษรลอยขึ้นเองทีละขีด ถึงบ้านแล้ว ศูนย์ศูนย์เจ็ด ฉันเริ่มขนลุก แต่ความจริงที่สุดทำให้ชะงัก บนผนังห้องมืด มีกระดานตัวอย่างผลงานใหม่ แขวนกรอบว่างอยู่หนึ่งกรอบ ใต้กรอบมีป้ายชื่อนภา และเวลานัด ศูนย์สามหนึ่ง วันศุกร์หน้า เหนือป้ายคือรูปขาวดำใบเล็ก ใบหน้าฉันเองในชุดช่างภาพผูกผ้ากันเปื้อนกำลังยิ้มให้เลนส์ โดยที่ฉันไม่เคยถ่ายรูปนี้มาก่อน หญิงช่างภาพยืนประชิดไหล่ เสียงเธอเย็นลง ทุกสตูดิโอต้องมีคนถือกล้องต่อ ความคมชัดต้องแลกกับเวลาของใครสักคน คืนหน้าคุณจะอยู่ฝั่งนี้ เธอแตะมือฉันเบาๆ นิ้วเธอแข็งแรงแต่เย็นจัด ช่วยฉันส่งคิวคืนนี้ให้หมดก่อน แล้วค่อยคุยเรื่องสัญญา เจนคว้าแขนฉันแน่น นภาเราไปเถอะ แต่ประตูห้องมืดค่อยๆปิดเอง เงียบสนิท เหลือเพียงเสียงหยดน้ำตก ติ๋ง ติ๋ง และภาพใบเล็กที่ฉันยิ้มอยู่ในกรอบ ยิ้มแบบเดียวกับผู้ช่วยทุกคน ในรูปถัดๆไป ที่ไม่มีใครได้ออกจากสตูดิโอนี้อีกเลย สวัสดีค่ะทุกคน คืนนี้ลองคิดตามฉันนะคะ ถ้ามีกล้องถ่ายรูปที่กดชัตเตอร์แล้ว รับใครสักคนไว้แทนใครอีกคน คุณจะยอมถ่ายไหม ถ้าคนในรูปคือคนที่ตายไปนานแล้ว แต่ยืนอยู่ตรงหน้าเราแบบเต็มตา ฉันชื่อนภา ทำพอดแคสต์เรื่องเมืองเก่า วันนี้ฉันกับเจน เพื่อนช่างเสียง ได้กุญแจเข้าร้านถ่ายรูปที่ปิดร้างริมตลาดน้ำ ชื่อบานเย็นสตูดิโอ ป้ายไม้สิทธิ์ซีดยังเขียนอยู่จางๆว่า รับถ่ายภาพครอบครัว เฉพาะหลังพระอาทิตย์ตก ประตูบานเฟี้ยมเปิดเองช้าๆ กลิ่นฟิล์มเก่าและน้ำยาเช่นล้างฟิล์มโชยแรงจนแสบจมูก ข้างในมีฉากผ้าลายทุ่งนา กล้องไม้ทิวดอตั้งเด่นบนขาตั้ง พร้อมผ้าดำคลุมท้ายกล้อง เหนือโต๊ะมีสมุดคิว เขียนด้วยหมึกจีนว่า คิวคืนนี้ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามหนึ่ง แล้วก็มีชื่อที่ถูกขีดทับจนขาด ฉันตั้งไมค์อัด ambience เจน ยกผ้าดำดูเล่น ๆ แสงไฟนีออนบนเพดานกระพริบ แล้วกระดิ่งหน้าร้านก็ดัง กริ๊ง กริ๊ง ทั้งที่ลมไม่พัด ประตูเลื่อนเปิดออกเอง ร่าง ลูกค้าก้าวเข้ามาทีละคน ไม่ใช่เงา ไม่โปร่งใส แต่เป็นเป็นตายตายชัดเต็มตา ผู้ชายสวมเสื้อช็อปมีคราบดินแห้งตามข้อศอก หญิงสาวในชุดไทยผ้าลูกไม้เหลืองกรอบ ผมยาวปักปิ่นดอกจำปี ชายหนุ่มชุดนักเรียนเก่า ปลายรองเท้าขาด พวกเขาเดินหนักๆจนพื้นไม้ยวบ แล้วหยุดหน้าฉากผ้าทุ่งนา ราวกับคุ้นเคย หลังกระจกเคาน์เตอร์มีรูปแขวนเรียงแน่น บางรูปติดริบบิ้นดำ ข้างกรอบระบุเวลาแปลกๆ เช่น ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ใต้หลายรูปเขียนคำสั้นๆว่า ถึงบ้านแล้ว ฉันยังลังเลว่าจะเริ่มสัมภาษณ์อย่างไร อยู่ๆ ไฟในสตูดิโอก็สว่างวาบเพิ่มอีกจุด เผยให้เห็นเจ้าของร้านยืนอยู่ข้างกล้อง หญิงวัยกลางคน ผิวคล้ำ ในชุดช่างภาพยุคเก่า ผ้ากันเปื้อน เปื้อนคราบน้ำยา ดวงตาดำสนิทเหมือนบ่อน้ำลึก เธอยิ้มบางๆให้เรา มาทันพอดีค่ะ คืนนี้คิวเยอะ ช่วยกดชัตเตอร์แทนสักหน่อยนะคะ มือฉันแข็ง เสียงของเธอนิ่ม แต่น้ำหนักเหมือนสั่ง เจนส่ายหน้า พี่เล่นอะไร ทว่าหญิงช่างภาพชี้ไปที่สมุดคิว หมึกบนหน้ากระดาษค่อยๆ ผุดขึ้นเองเป็นตัวอักษร ผู้ช่วยคืนนี้นภา ฉันชาววาบตั้งแต่ท้ายทอลงส้นเท้า คิวแรก หญิงชุดลูกไม้ก้าวมายืนกลางฉาก ยิ้มเศร้า เธอไม่พร่า ไม่เลือน ฉันได้กลิ่นดอกจำปีจริงๆ จากผมเธอ หญิงช่างภาพกระซิบ เปิดรูรับแสงกว้างๆ จับเวลา สิบสาม วินาที อย่าปล่อยมือ ฉันวางนิ้วบนสายลั่นชัตเตอร์ หัวใจเต้นรัว คลิก เสี้ยววินาทีนั้น อากาศรอบตัวเหมือนถูกดูดลงไปในเลนส์ ผ้าคลุมกล้องโก่งตึงเองราวกับมีลมหายใจจากอีกฟาก ดวงตาหญิงลูกไม้แดงขึ้นวาบ ก่อนจะค่อยๆ ผ่อนลง เมื่อฉันปิดชัตเตอร์ เธอก้มศีรษะเหมือนขอบคุณ แล้วถอยไปยืนข้างกรอบรูปที่ติดริบบิ้นดำรูปหนึ่ง คิวถัดไป ชายเสื้อช็อป ยืนนิ่งจนฉันได้ยินเสียงเนื้อเสื้อเสียดกันจริงๆ ฉันกดชัตเตอร์อีกครั้ง คลิก ลมหายใจเย็นบาดแก้ม เหมือนมีบางสิ่งแลกกับการถ่าย คราวนี้ฉันมือชาไปถึงข้อศอก พอปิดชัตเตอร์ ชายคนนั้นทำมือไหว้ แล้วหายลับเข้าเงามุมล้างฟิล์ม ทุกคนรอภาพสุดท้าย หญิงช่างภาพพูดแผ่ว พวกเขาจะกลับบ้านได้เมื่อรูปขึ้น เธอผายมือไปยังห้องมืดด้านหลัง ฉันกับเจนเดินตามไป ถาดน้ำยาเรียงเป็นแถว แผ่นภาพกระจกค่อยๆโผล่รูปหญิงลูกไม้ ยืนยิ้มชัดราวกับคนเป็น ใต้ภาพมีตัวอักษรลอยขึ้นเองทีละขีด ถึงบ้านแล้ว ศูนย์ศูนย์เจ็ด ฉันเริ่มขนลุก แต่ความจริงที่สุดทำให้ชะงัก บนผนังห้องมืดมีกระดานตัวอย่างผลงานใหม่ แขวนกรอบว่างอยู่หนึ่งกรอบ ใต้กรอบมีป้ายชื่อ นภา และเวลานัด ศูนย์สามหนึ่ง วันศุกร์หน้า เหนือป้ายคือรูปขาวดำใบเล็ก ใบหน้าฉันเองในชุดช่างภาพผูกผ้ากันเปื้อนกำลังยิ้มให้เลนส์ โดยที่ฉันไม่เคยถ่ายรูปนี้มาก่อน หญิงช่างภาพยืนประชิดไหล่ เสียงเธอเย็นลง ทุกสตูดิโอต้องมีคนถือกล้องต่อ ความคมชัดต้องแลกกับเวลาของใครสักคน คืนหน้าคุณจะอยู่ฝั่งนี้ เธอแตะมือฉันเบาๆ นิ้วเธอแข็งแรงแต่เย็นจัด ช่วยฉันส่งคิวคืนนี้ให้หมดก่อน แล้วค่อยคุยเรื่องสัญญา เจนคว้าแขนฉันแน่น นภา เราไปเถอะ แต่ประตูห้องมืดค่อยๆปิดเอง เงียบสนิท เหลือเพียงเสียงหยดน้ำตก ติ๋ง ติ๋ง แล้วภาพใบเล็กที่ฉันยิ้มอยู่ในกรอบ ยิ้มแบบเดียวกับผู้ช่วยทุกคนในรูป ถัดถัดไป ที่ไม่มีใครได้ออกจากสตูดิโอนี้อีกเลย เงาของฉันอีกคน ยืนอยู่ตรงหน้ากล้อง รอยยิ้มเย็นชาเหมือนในภาพกรอบที่แขวนอยู่เต็มผนัง ห้องทั้งห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงหยดน้ำ ติ๋ง ติ๋ง ดังก้องในหู เจนก้าวมาข้างหน้า ยกมือบังฉัน ไม่ นี่มันไม่ใช่แกนนภา มันคือสิ่งที่สตูดิโอสร้างขึ้น ร่างนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงเหมือนฉันเองไม่มีผิด ถ้าไม่ใช่ฉัน แล้วใครล่ะ ฉันคือภาพสะท้อนที่เธอปล่อยออกมาทุกครั้งที่กดชัตเตอร์ ความทรงจำที่เธอทิ้งไว้ในฟิล์ม มันหล่อหลอมเป็นตัวฉันขึ้นมา หิงช่างภาพเดินอ้อมมาข้างหลังกล้อง ลูบเลนส์ไม้เก่าอย่างทนุถนอม ทุกผู้ช่วยที่เข้ามาต่างมีภาพแทนของตนเอง เมื่อภาพแทนสมบูรณ์ คนเดิมก็จะถูกเก็บไว้ในกรอบเหมือนที่เธอเห็นรอบตัว ฉันมองไปที่ผนัง ดวงตาของผู้ช่วยรุ่นก่อนๆ ทุกคนยังคงจ้องกลับมา ยิ้มแข็งทื่อไม่ต่างกัน หัวใจฉันบีบรัด เจนบีบมือฉันแน่น เราต้องหาทางเผาภาพเหล่านี้ทำลายมันซะ หิงช่างภาพหันขวับทันที ดวงตาดำสนิทวาวขึ้น ถ้าเธอทำลายภาพ เธอจะปลดปล่อยทุกวิญญาณ แต่ก็รวมถึงเธอด้วย และเธอจะไม่เหลือร่องรอยบนโลกอีกเลย ฉันตัวสั่นมองไปที่ฉันอีกคนที่ยืนอยู่ตรงกล้อง มันเอียงคอนิดๆ แล้วยกสายลั่นชัตเตอร์ขึ้นจ่อมือฉัน รับสิ เราต้องถ่ายให้ครบคิวคืนนี้ ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่กลับบ้าน กริ๊งกริ๊งกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นอีกครั้ง ร่างใหม่เดินเข้ามา หญิงวัยกลางคน หอบหายใจแรง เสื้อผ้าเปียกชุ่ม เหมือนเพิ่งตกน้ำ ใบหน้าซีดเผือด แต่ยังยกมือไหว้ช้าๆ เธอยืนตรงฉากผ้าทุ่งนา ดวงตาเว้าว่าง น้ำหยดเป็นสายลงบนพื้นไม้ที่หยวบจนดังเอียด หิงช่างภาพพยักหน้าเรียกฉัน ถึงคิวแล้วอย่าให้เธอรอนาน ฉันกำสายลั่นชัตเตอร์ในมือ เหงื่อไหลอาบ แป้งสะกิดแขน ถ้าแกกดอีกครั้ง ภาพแทนของแกจะสมบูรณ์ทันทีนะ เสียงในหัวฉันตีกัน ระหว่างความกลัวกับเสียงกระซิบของผู้โดยสารผี ส่งเรากลับบ้าน ช่วยเราด้วย น้ำตาฉันเอ่อจนพร่ามัว ในที่สุดฉันก็กด คลิก ลมเย็นจัดพุ่งออกมาจากเลนส์ เสียงกรีดร้องเบาๆ ดังแทรกในอากาศ หญิงเปียกชุ่ม ก้มศีรษะ แล้วหายเข้าไปในความมืดด้านหลัง ฉันทรุดลง หายใจหอบ เจนประคอง แต่พอเงยหน้ามองผนังห้องมืด ภาพใหม่กำลังลอยขึ้นในถาดน้ำยา ใบหน้าของฉันยิ้มแปลกๆ พร้อมสวมผ้ากันเปื้อนแบบเดียวกับหิงช่างภาพ ร่างฉันอีกคน หัวเราะแผ่ว เห็นไหม มันชัดขึ้นแล้ว อีกเพียงหนึ่งคิว ภาพฉันก็จะสมบูรณ์ เธอก็จะถูกเก็บในกรอบตลอดกาล หิงช่างภาพยื่นมือมาแตะบ่าฉัน น้ำเสียงเย็นเฉียบ อย่าต่อต้านเลยนะพา ทุกคนที่เข้ามาที่นี่ ล้วนมีภาพสุดท้ายของตนเองอยู่แล้ว ฉันมองไปรอบห้อง ผนังเต็มไปด้วยผู้ช่วยรุ่นก่อนที่ถูกเก็บอยู่ในกรอบ แต่ละคนจ้องฉันราวกับรอให้ฉันเข้ามาเป็นหนึ่งในนั้น หัวใจฉันเต้นแรง มือชื้นเหงื่อ คำถามเดียวผุดขึ้นมาในหัว ฉันจะปล่อยให้ภาพแทนยึดชีวิตไป หรือจะหาทางทำลายสตูดิโอนี้ แม้ต้องแลกด้วยตัวเองตาม ผนังห้องมืด อึดอัด เหมือนแคบลงเรื่อยๆ ภาพถ่ายผู้ช่วยรุ่นก่อนๆที่แขวนเรียงราย เหมือนจะขยับได้จริง ดวงตาทุกคู่หันมามองฉันพร้อมกัน แววตาแต่ละใบสะท้อนความรู้สึกที่ต่างกัน บางคู่เหมือนขอความช่วยเหลือ บางคู่เหมือนยอมจำนน และบางคู่เต็มไปด้วยความอาฆาตที่กัดกินหัวใจ เจนสะกิดแขนฉัน น้ำเสียงสั่นพร่านภา เราต้องเผารูปพวกนี้ ทำลายกล้อง ทำลายทุกอย่าง ไม่งั้นแกจะเป็นเหมือนพวกเขา แต่หิงช่างภาพหัวเราะเบาๆ เสียงดังสะท้อนเหมือนโลหะเสียดกัน ทำลายได้หรือคะ ทุกกรอบมีชื่อของผู้ช่วยอยู่แล้ว กรอบของเธอก็พร้อมรอชื่ออยู่ตรงนั้น เธอชี้ไปที่ผนังด้านขวา กรอบไม้ใหม่เอี่ยมตั้งว่างอยู่จริงๆ ใต้กรอบนั้นติดป้ายเล็กๆ ที่เขียนด้วยหมึกแดงสดว่า นภา ฉันหน้าชา หัวใจแทบหยุดเต้น ทำไมถึงเป็นฉัน ทำไมถึงเลือกฉัน หิงช่างภาพยิ้มบาง ตาดำสนิท เพราะเธอเปิดประตูเข้ามา เพราะเธอเห็น และเพราะเธอกดชัตเตอร์แล้วหนึ่งครั้ง นั่นคือสัญญา เธอจะปฏิเสธไม่ได้ ทันใดนั้น กริ๊งรอง กระดิ่งหน้าร้านดังอีกครั้ง คิวถัดไปปรากฏ ชายวัยรุ่นในชุดนักเรียนเก่า เดินเท้าเปล่า เลือดซึมตามปลายขา เขาหอบหายใจแรง ก่อนจะหยุดตรงฉากผ้าทุ่งนา เขายกมือไหว้ทั้งน้ำตา ดวงตาว่างเปล่าแต่เปียกชื้น เหมือนขอร้องให้ฉันช่วยส่งเขากลับ ฉันมือสั่น กำสายหลั่นชัตเตอร์จนเจ็บ เจนดึงแขน อย่า ถ้าแกกดอีกครั้ง มันจะปิดผนึกแกกับสตูดิโอไปเลย แต่เสียงกระซิบจากผนังรอบด้านก็ดังขึ้น เสียงผู้ช่วยรุ่นก่อนๆซ้อนกันเป็นคลื่น กดเถอะ ช่วยเขา ทุกคนก็เคยกด ทุกคนต้องส่งต่อ ร่างฉันอีกคนก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ รอยยิ้มเย็นชาลึกขึ้น อย่าลังเลเลยนะพา นี่คือสิ่งที่เธอถูกเลือกให้ทำ เธอไม่ใช่แขกอีกต่อไป เธอคือเจ้าของกล้องแล้ว ฉันกัดฟันแน่น น้ำตาเอ่อ แต่เสียงเด็กนักเรียนตรงหน้าก็ทำให้ทรุดลง เขาเอ่ยเสียงสั่น พี่ช่วยผมกลับบ้านที หัวใจฉันบีบรัด ฉันเผลอกด คลิก เสียงชัตเตอร์ดังสะท้อนก้องกว่าครั้งไหน ลมเย็นพัดแรงจนไฟแดงในห้องมืดกระพริบ เด็กร้องไห้เงียบๆ ก่อนค่อยๆ จางหายไปในเงามืด ในถาดน้ำยา ภาพใหม่ปรากฏขึ้น ใบหน้าของเด็กชายยิ้ม แต่ด้านหลังเขามีเงาของฉันเองยืนประกบ รอยยิ้มแปลกประหลาดยิ่งกว่าภาพก่อนๆ เจนเขย่าตัวฉันแรง แกเห็นไหม ยิ่งกด ภาพแทนแกยิ่งชัดขึ้น อีกนิดเดียวแกจะหายไปจริงๆแล้ว ฉันหอบหายใจแรง มองไปที่กรอบว่างที่มีชื่อฉันติดอยู่ ตอนนี้ภาพในนั้นเริ่มปรากฏทีละเส้น ดวงตา รอยยิ้ม และเงาผ้ากันเปื้อนกำลังชัดขึ้นเรื่อยๆ หิงช่างภาพกระซิบใกล้หู เหลืออีกเพียงหนึ่งคิวเท่านั้น ภาพของเธอจะสมบูรณ์ ฉันสั่นไปทั้งตัว เจนตะโกนทั้งน้ำตา ไม่ เราจะไม่ยอม นภา เราจะต้องทำลายกล้องนี้เดี๋ยวนี้ เธอพุ่งไปคว้ากล้องไม้ที่ตั้งอยู่ แต่ในทันทีที่มือแตะลง กล้องกลับสั่นแรงเหมือนสิ่งมีชีวิต เสียงกรีดร้องของหลายร้อยคนระเบิดออกมาจากเลนส์ ฉันกับเจนเซถอยหงาย เสียงหิงช่างภาพหัวเราะก้อง ไม่มีใครทำลายกล้องได้หรอก มันคือหัวใจของสตูดิโอ มีแต่จะถูกกลืนเข้าไปเท่านั้น ฉันมองภาพแทนของตัวเองที่ยืนอยู่ตรงกล้อง มันยื่นมือมาหาฉัน นิ้วซีดเย็นเหมือนกระจก อีกหนึ่งคิว แล้วเราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นอีกครั้ง กริ้งรอง ช้าและหนักหน่วง ประตูเฟียมเปิดออก เผยร่างลูกค้าคนใหม่กำลังก้าวเข้ามา เสียงกริ๊งของกระดิ่งหน้าร้านยาวนานกว่าครั้งก่อนๆ ประตูเฟียมเปิดออกช้าๆ เผยร่างลูกค้าคนใหม่ก้าวเข้ามา ฉันตัวแข็ง น้ำตาไหลพรากทันที เพราะผู้ที่ก้าวเข้ามาไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือ แม่ของฉันเอง เธอสวมชุดอยู่บ้านธรรมดา แต่เสื้อผ้าชุ่มไปด้วยน้ำ ตาเว้าว่าง เหมือนคนที่จมน้ำมานาน เธอเดินเชื่องช้าเข้ามา หยุดตรงฉากผ้าทุ่นนา กลิ่นสบู่ที่คุ้นเคยยังติดมากับร่าง เธอยกมือไหว้ฉันช้าๆ ก่อนเอ่ยเสียงแผ่วเหมือนจากโลกไกล ลูก ช่วยแม่กลับบ้านที ฉันทรุดลงกับพื้นทันที เจนคว้าแขนฉัน น้ำตาเธอไหลพราก ไม่นภา อย่าหลงเชื่อ มันไม่ใช่แม่ของแก มันคือภาพที่สตูดิโอดึงมาหลอกให้แกยอมกดชัตเตอร์อีกครั้ง แต่หัวใจฉันแทบแตกเป็นเสี่ยงๆ ฉันอยากกอด อยากช่วย อยากให้แม่กลับบ้านจริงๆ เสียงกระซิบจากผนังดังขึ้นแรงกว่าเดิม กดเถอะ กดครั้งสุดท้าย แล้วทุกอย่างจะเสร็จสิ้น หิงช่างภาพยื่นสายลั่นชัตเตอร์มาให้ น้ำเสียงเย็นเฉียบ คิวสุดท้ายแล้วนะภา เมื่อภาพนี้เสร็จ กรอบของเธอจะสมบูรณ์ ฉันมองไปที่กรอบไม้ที่ว่างบนผนัง ตอนนี้ภาพของฉันเริ่มปรากฏเกือบเต็ม รอยยิ้มแข็งทื่อแทบจะออกมานอกกรอบ ร่างฉันอีกคนยืนอยู่ข้างกล้อง จ้องมาที่ฉันอย่างรอคอย เจนเขย่าตัวฉันแรง ฟังฉันนะ ถ้าแกกดตอนนี้ แกจะไม่มีวันกลับไปอีกแล้ว แกจะถูกขังไว้ที่นี่ตลอดกาล แกต้องเลือกแล้วนะพา แกจะช่วยวิญญาณพวกนี้ หรือจะช่วยตัวเอง ฉันกรีดร้องสุดเสียง สมองเหมือนแตกออกเป็นสองส่วน น้ำตาไหลพราก มือที่กำสายชัตเตอร์ สั่นแรงราวกับถูกบังคับให้กดเอง แล้วจู่ๆสมุดคิวบนโต๊ะเปิดเอง แผ่นสุดท้ายพลิกขึ้น ตัวหนังสือสีแดงสดเขียนว่า ศูนย์สามหนึ่ง นภา ผู้ช่วย หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจน ผู้ช่วยถัดไป ฉันชะงัก หัวใจร่วงวูบ เจนก็เห็น เธอหน้าซีดเผือดทันที มันจะลากฉันด้วย เลือดในกายฉันเดือดพล่าน ฉันไม่ยอมให้เพื่อนต้องติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน ฉันตัดสินใจหันสายชัตเตอร์ไปยังภาพแทนของฉันเองที่ยืนอยู่ตรงกล้อง รอยยิ้มเย็นชาของมันชะงักทันที ฉันกดเต็มแรง คลิก เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังลั่น ร่างฉันอีกคนบิดเบี้ยว ก่อนถูกดูดเข้าเลนส์กล้อง เสียงแตกหักของแก้วและไม้ดังสะท้อนทั่วห้อง ภาพในกรอบที่มีชื่อฉันแตกร้าวเป็นเสี่ยงๆ ก่อนลุกไหม้เป็นเถ้าดำ หิงช่างภาพร้องกรีด เสียงต่ำสั่นสะท้าน เธอกล้าทำลายสัญญา เงาของเธอสั่นไหว ร่างโปร่งจนเห็นทะลุ ก่อนจะสลายไปพร้อมกับแสงไฟที่ดับพรึบทั้งห้อง ทุกอย่างกลับมาเงียบสนิท ฉันหอบหายใจหนัก เจนกอดฉันไว้แน่น เรามองไปรอบห้อง กรอบรูปทั้งหมดที่แขวนอยู่ หายวับ เหลือเพียงผนังเปล่าๆ และกล้องไม้เก่าที่แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กๆ บนพื้น เราสองคนรีบพากันวิ่งออกจากสตูดิโอ ประตูเฟียมเปิดเองอีกครั้ง เผยท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง เสียงนกแรกเช้าดังขึ้น ราวกับคืนนี้ไม่เคยเกิดอะไรขึ้น ฉันหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย ร้านบานเย็นสตูดิโอเงียบวังเวง ไม่มีแม้แสงไฟ แต่ในกระจกหน้าร้านที่แตกบางส่วน ฉันเห็นเงาตัวเองยืนยิ้มอยู่ด้านใน ยกกล้องขึ้นเหมือนพร้อมจะถ่ายอีกครั้ง ภาพสุดท้ายสอนเราว่า บางครั้งสิ่งที่เรายึดติดจากความรักหรือความสูญเสีย อาจกลายเป็นกับดักที่ดึงเราให้ติดอยู่กับอดีตไม่รู้จบ ความโหยหาที่อยากเก็บภาพใครสักคนไว้ตลอดไป อาจแลกมาด้วยอิสรภาพของตัวเอง การปล่อยวางและยอมรับการจากลา อาจเป็นหนทางเดียวที่ทำให้ทั้งเราและเขากลับบ้านได้จริงๆ